สวัสดีครับ คลิปนี้มาสาธิตการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิความชื้น แล้วก็ตรวจสอบสถานะของพัดลมนะครับ ว่าพัดลมทำงานปกติหรือว่าพัดลมดับนะครับ โดยจะแจ้งเตือนผ่านไลน์แล้วก็สามารถมอนิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ ผ่านมือถือนะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แอปออฟไลน์อยู่นะครับ สังเกตที่มีจุดแดงๆข้างบน ก็ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็น limit switch ผมก็จะเอามาจำลองการติดดับของพัดลมนะครับ ส่วนไฟเลี้ยงจะเป็น สอง เส้นนี้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ไฟเลี้ยง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี สิบสอง โวลต์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี หรือว่า ห้า โวลต์ ดี ซี ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าไปเลยนะครับ หลังจากตั้งค่าอะไรเสร็จนะครับ จ่ายไฟเข้าไป ตัว แอล อี ดี จะติดนะครับ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้ แอล อี ดี มันก็จะยังไม่ติดนะครับ พอเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ เราสังเกตว่าจุดตรงนี้จุดสีแดงๆจะหายไปนะครับ แสดงว่า ตอนนี้แอปเราออนไลน์แล้วนะครับ พวก อุณหภูมิและความชื้นมันก็จะขยับให้เราเห็นแล้วนะครับ ในส่วนของ ไลน์ นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่า ตัวเครื่องนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ พอดีว่า มือถือเครื่องนี้มันไม่มี ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโน้ตบุ๊กให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็จะแจ้งเตือนว่าระบบตรวจวัดอุณหภูมิความชื้น พร้อมแจ้งเตือนพัดลมหยุดทำงานพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต ว่าพัดลมมันดับนะครับ ก็คือกดสวิตช์ลงไป ตัวแอปก็จะขึ้นว่าพัดลมดับนะครับ ส่วน ไลน์ ก็จะแจ้งเตือนว่าพัดลมหยุดทำงานโปรดตรวจสอบนะครับ โอเค เดี๋ยวจะปล่อยมือนะครับ แอปก็แจ้งเตือนว่าแอปก็มอนิเตอร์ว่าพัดลมปกตินะครับ แล้วก็ มีไลน์แจ้งเตือนว่าพัดลมทำงานปกติแล้วนะครับ ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ไลน์ ที่เอาไว้แจ้งเตือนนะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่า จะใช้ได้เดือนละ สามร้อย ข้อความนะครับ ซึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานนะครับ การใช้งานสมมุติว่าเราแจ้งเตือนรู้อยู่แล้วว่าเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ครบ ไม่ถึง สามร้อย ข้อความอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถใช้การแจ้งเตือนของ ไลน์ ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ